ห่างกันไปครั้งนี้เขารู้สึกอย่างไรบ้าง รักที่มีประเด็นนะคะ มาดูหัวข้อนี้นะคะ มาดูความรู้สึกของเขาว่าเขารู้สึกอย่างไรบ้างนะ กับการห่างกันครั้งนี้ของคุณกับเขานะคะ มาดูกัน ไพ่คู่รักขึ้นมานะคะ Lover นะคะ เขาบอกว่ายังรักคุณอยู่ แอบส่องชีวิตของคุณอยู่ตลอดนะคะ คนคนนี้นะ เขายังอยากรู้เรื่องราวของคุณนะคะ พี่หมอเห็นการอยากเริ่มต้น นึกถึงเรื่องเก่าๆ กับความพยายามของคุณกับเขาที่ผ่านมานะคะ คุณกับเขาอาจจะคบกันนานมากๆ ตอนนี้เห็นความคิดเห็นความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณจริงๆนะคะ คิดถึงคุณ เขาส่องคุณจริงๆนะ คนคนนี้นะคะ ว่างไม่ได้เลย ว่างไม่ได้จริงๆ ที่จะไม่ส่องคุณอยากรู้นะคะ ว่าคุณเป็นเหมือนเขาไหม คุณเสียใจเหมือนเขาหรือเปล่า คุณคิดถึงเขาไหมประมาณนี้นะคะ บางคนบางคู่อาจจะบล็อกเขา แต่เขาก็ยังพยายามที่จะเสาะหาสืบหาเรื่องราวของคุณนะคะ ว่าคุณเป็นอย่างไรบ้างนะ ถ้าบางคนไม่ได้บล็อกคือเขาส่องคุณส่องจริงๆจังๆค่ะ พี่หมอเห็นการดู การส่อง การดูรูปของคุณ แล้วก็นึกถึงเรื่องราวเก่าๆ นึกถึงเรื่องราวความรัก คือเขาคิดถึงนะคะ คุณกับเขาอาจจะห่างกันนานครั้งนี้เนาะ บางคนเป็นหลายอาทิตย์นะคะ บางคนก็เป็นอาทิตย์ขึ้นไปแหละ บางคนก็เป็นเดือน คือคิดถึงจริงๆน่ะ พี่หมอเห็นแต่ความคิดถึงนะคะ แล้วก็ยังรักอยู่ ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง เขาบอกว่าเขายังอยู่ที่เดิม ยังนึกถึงเรื่องราวเก่าๆ ที่คุณกับเขาเคยผ่านมาร่วมกันนะคะ บางคนอาจจะเป็นคู่รักที่มีสถานะที่ชัดเจนแล้วนะคะ เพราะพี่หมอเห็นว่าคุณกับเขาเคยฝันทำนั่นทำนี่ร่วมกัน คนคนนี้คิดถึงค่ะ คิดถึงแล้วก็ อยากได้โอกาส แต่เขาไม่รู้ว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหม พี่หมอว่าเขาจะพยายาม ง้อคุณนะ คือมันจะทนความคิดถึงไม่ไหวแล้วในหน้าไพ่นี้นะคะ เห็นแต่ความคิดถึงแล้วก็อยากเข้าหา อยากพูดอยากคุย แล้วก็นึกถึงเรื่องราวเก่าๆ คือมันคิดถึงมากๆน่ะ เขาคิดถึงคุณค่ะ